อ้าวอ้าว
น็อกหนึ่งอะน็อกหนึ่งอะ น็อกหนึ่ง หมด
เฮ้ยก็แตกก็แตกตัวนึง
หมดหมดหมด สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาแปลกนิดนึงนะครับจากชื่อคลิปปืนลับปืนลับนี้ไม่ใช่ปืนอะไรครับผมเป็นปืนที่ผมเก็บตาม map เอามายิงนั่นเองนะครับเล่นไปเล่นมามัน ยี่สิบเก้า kill ครับกลายเป็นว่ายิงเยอะกว่าปืนตัวเองอีกนะครับจริงๆคลิปนี้นะครับตั้งใจเอา loadout นี้ลงไปเล่นนะครับแต่ว่าพอจังหวะในเกมมันชุลหุกนะครับกลายเป็นว่าได้หยิบปืน map ออกมานะครับแล้วก็ไล่เก็บ kill ไปเรื่อยจนมันเกือบ สามสิบ kill เลยนะครับโอเคครับคลิปนี้ไม่มีมากครับเน้นมันอย่างเดียวมันสุดๆเลย ยี่สิบเก้า kill และปืนลับกระบอกนั้นเป็นปืนอะไรนะครับที่ทำให้ผมไล่เก็บ kill ได้เกือบ สามสิบ kill เดี๋ยวเราตามไปดูในเกมกันต่อเลยครับแล้วก็อย่าลืมตามไปดูผม live stream บน Twitch ที วี ด้วยลิงก์ผมทิ้งไว้ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ
ดาวตัว
มันเพิ่ง drop
หายคนนึงเหรอ
อืม
เอ้าแล้วมันจะไปไหนได้วะเฮ้ย โอ้โหแม่งได้ได้สัตว์
มันโหลดเอาแล้วอ่ะ เราจะสู้มันไหม
สู้
เอาเดมีสุดยอดปืน เอ อาร์ อยู่ เหมือนเห็นคนตรงบ้านแดง
ว่ามันไปบวกหมู่บ้านแล้ววะ
มันไปบวกกับหมู่บ้าน
ไป
เฮ้ย
อยู่ใกล้ๆนะมันจะอยู่ตรงหน้าเนี้ย
อุ้ยเยอะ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 
น็อกหนึ่ง คัตเตอร์สองลูก
เจ้าขวามี
ขวาปีเตอร์ใกล้เลยนะระวัง สวยสวยสวย ข้างในไว้ข้างในไว้
หมดหมดหมด
เออหมดสองตีแล้ว อ่ะโหลดเอาเลยโหลดเอาเลยซื้อยูวี
มีแล้วมั้ง
โหลดตังค์ฮะ
ได้เพื่อนกูจะเสียสละให้ ก็แตกตัวหนึ่งเฮ้ยเอ้ยจะตายแล้วอ่ะ จะได้วะ Motherfucker
มันลงมาเก็บของเหรอ
หิวของงั้นเหรอ กูยูวีต่อได้ โอเคปั๊มหมดเลยปะ ลาแม่ง อ้าวไม่มีเกาะตายแน่นอนไอตัวในหลุม
ต้องโก้ต้องโก้
ตามไป
เฮ้ยแม่งเห็นกูอ่ะ
สี่
โอ้ยสัตว์ชิบหายแล้ว I'm fucked up
โหมันดูดกล่องกันอยู่หิวกล่องกันอยู่ นี่กลับเข้าบ้านไปตัวหนึ่ง
ก็แตกตัวดาวตัว อุ้ยไอ้สัตว์เอ้ย กูมีชุบอยู่เองชุบเองได้เลยได้เลย
เป็นตายเยอะ
บนจะน็อกอ่ะ
เจ็บแล้วเจ็บแล้วดาวหนึ่ง มีสองตัวพี่ไม่รู้
มีเซลปะ
ไม่รู้ว่ะ ตอนนี้ตัวตัวที่เท่าไหร่แล้ววะ
อ๋อมีดอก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 คนนึงเมื่อกี้ได้ยินเสียงปิ้วปิ้ว
โอ้โอ้บนข้างบน
เรีย เวลพีตรงนี้มีนะม้าเขียวมีตี้หนึ่ง เอ้ยเดี๋ยวกูลองหน้ากัน
มาจริงว่ะ
ไม่ตายได้อย่างไรวะ
มันโดดว่ะ
หน้ากูเพียบเลย
เดี๋ยวนะ อ้าวอ้าวเฮ้ย
น็อกหนึ่งละน็อกหนึ่งละ ดันกู
มาแล้วยังไปไม่ถึงเลย
น็อกหนึ่ง หมด
อ่ะ ไม่ต้องใช้กูละ
มีอีกตี้วะ
<laughs> อืมเอ้ยมีข้างบนหลังคาบ้านนี้
บ้านกูใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
ยัดแม่ยัดแม่เกือบน็อก
บ้านโชว์รูมรถ
โอเค ดันกูละมาดันกูละ
คนนึง
โอ้ช็อตกันไอ้เหี้ยเอ้ยระยะนี้
เข้าซุปตอกันดีกว่า
โอเคตามนั้น เฮ้ยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วที่นึงคอแตกคอแตกคอแตก
มันเหมือนมันจะขึ้นมา
น็อกตัวหนึ่งน็อกตัวหนึ่ง ช่วยซ้ำหน่อยเดี๋ยวข้างล่างอ่ะ มาทั้งที่เลย ทั้งหนึ่ง
อยู่ข้างบนน่ะ
ข้างล่างข้างล่าง จะน็อกแล้วตัวหนึ่งตัวนึงจะน็อกแล้ว
กำลังวิ่งลงไป
คอแตกสองตัวละช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย ลงลงไปยัดมันเลยคอแตกสองตัวแล้วช่วยกัน เคลียร์เคลียร์เคลียร์
ลองไฟ
เปิดกล่องเกาะเปิดกล่องเกาะเก็บเลย
เฮ้ย
เฮ้ยปืนกูข้างใน
ชุบชุบชุบ
เฮียเก็บไม่ทันว่ะ โอ้ย เก็บปืนกูไม่ทัน
ปอตี้ตายเปล่าวะ
ไอพวกสองขีดนี่พวกไหนวะ
พวกนี้พวกนี้
mark ฟ้านะ mark ไหนวะอ๋อเฮ้ยขวาก่อนก็ได้นะขวาก่อนปะ ขวาก่อนดีกว่าปะ ให้เนี่ยมันวิ่งโล่งเนี่ยเออต้องตามขวาดีกว่าตามขวา
มันกำลังข้ามอ่ะ นี่อยู่ตรงนี้
เออตามที่ขวาดีกว่าปะเร็ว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 ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
อยู่ตรงอยู่อยู่อยู่ในนี้เลย
โอเค
เข้ามาละเข้ามาละ
มันยิงใครอ่ะ หยาบแล้วเฮียไม่มีรถด้วย น็อกปะ
ไม่เนาะ
เฮ้ยน็อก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 
สวยสวยสวย เดี๋ยวกูชิดเดี๋ยวกูชิดปีเตอร์หลบก่อน มึงหนึ่งกูปั๊มเกาะก่อนนะ
ไม่มีสองตัวนะ
เฮ้ยก็แตกก็แตกตัวนึง
หมดหมดหมด
เฮ้ยเอ้ย <laughs> กลัวปืนพกมายิงกับแม่ง ไอ้เบนตายได้ไงวะ
เฮ้ยเราข้ามไปข้ามไปดักพวกข้างหลังดีกว่าเหมือนซ้ายเรามียิงไปอะ
ใช่ ซ้ายมีชุบไปด้วยคนตอนแรกอะ
นั่นไงวิ่งแล้ว
ก็แตก
น็อกตัวหนึ่งน็อกตัวหนึ่ง ปิดแม่ง
มาเป็นแบบหมูโจเออไม่โดนไอ้เหี้ย
โดนมันโดนแจมว่ะ เราต้องไปดักตี้บ้านอีกทีหนึ่งอะตี้นั้นเราเราแจมไม่ได้ละ กูไปอ้อมบ้านเหลืองรอ สวย
หมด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 
เดี๋ยวต้องมาเล่นบ้านเหลืองบ้านเหลืองต่อนะไอ้ตี้ที่แม่งแจมเฮ้ยเจอแล้วกูเจอแล้วหน้ากูเลยหน้ากูเลย มาให้เนี่ยมาเขียว กำลังข้าม
ไหนวะ
เห็นกูละ ข้างหลังสโมกตัวหนึ่ง เนี่ยตรงนี้ตรงเนี้ย เจ็บละตัวนั้นเจ็บละเนี่ยตัวนี้เจ็บละ
ไปอยู่ไปอยู่
ไว้
เฮ้ยมีสไนด์เหี้ย
ข้างในไหนวะต้องวิ่งขวาวะวิ่งขวาไป
น่าน่ะ
อุ้ยเทียบหู ดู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 โคตรดูเลยข้ามไงวะไม่มีรถต้องเอามาน็อกหนึ่งวะเฮีย
เกือบตาย ก็แตกคนนึงไอ้ชื่อสไนเหี้ยอะไรยังไม่ตาย
น็อกหนึ่ง
ไม่ตาย
ลองไปลองไปใจเย็น
ข้างบนเคลียร์ข้างบนเคลียร์
ตรงนี้คนหนึ่ง
ยิงให้
มีสองคน
เออจะน็อกละ
ตายตายตายทีมไว้
สวย
เบสเล่นปะเนี่ย
เล่นแหละมันน่ะปิดไมค์อยู่มันน่าจะเล่น
เฮ้ยสไนสไนอย่าวิ่งซ้ายวิ่งซ้ายเออวิ่งทางพีเตอร์
อะไรไหนวะ
ได้นะ
แอลตี้สไนวะล่ะน่าจะอยู่แถวนี้เฮ้ยใช่ป่าวะนี่ไงเจอด้วย
เจอต้นไม้แม่งเจอต้นไม้
ไอ้หน้ากูหน้ากูเพียบเลยเฮียเฮ้ยมุมไม่ดีว่ะเฮ้ยมันโดนมันโดน
เฮ้ยมีคนดรอปข้างบนหัว
แจมก่อนแจมก่อนมาโดนหน้ากูเลย
มันแบลโหลดเอาคนหนึ่งนะ
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งที่นี่น็อกหนึ่ง
ตรงนี้
น็อกหนึ่ง เดี๋ยวกูเคลียร์หลังให้ มันเหมือนมันไม่เคลียร์ว่ะ เฮ้ยนี่ไง เคลียร์
รู้ว่าน้องเบนอยากเล่นชุบน้องเบนมา
เรียบร้อย
เฮ้ยคนทนข้ามตึมเลยอ่ะ
เฮ้ยใกล้มีใกล้มีใกล้พวกมึงมีในเต็นท์ในเต็นท์มาให้
กี่ตัววะ
เห็นตัวเดียว
โอ้ยตรงกลางมีคนหนึ่ง
ตายตายตัวนั้นตาย
โอ้ยเฮียมีอีกไอสัตว์ไม่ใช่ตัวเดียว
มุมนั้นกูช่วยยิงไม่ได้ว่ะ
เออ
มันอยู่กำแพงสองตัวเลย
เฮ้ยจะน็อกหนึ่งแล้วจะน็อกหนึ่งแล้วเนี่ยตรงเนี้ยจะน็อกหนึ่งมีระเบิดปะตายเลยอะ
โอ้มันมี ยู อี โอ ดี อ่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไร
เอเค
ตรงโกดังนั้นมีตัวหนึ่ง หมดแล้วเหรอวอม
มาแล้วมาแล้ว
ไอตรง นั้นมีนะเว้ยที่มึงยิงอะ
ใต้ตีนกูตัวหนึ่ง
ตรงไหน
ใต้ตีนกูสองคนเลย ไอ้เหี้ยตก ไม่ยิงเหี้ยเหรอวะ
ตัว
ข้ามไปแล้วคนหนึ่ง
มีอีกมีอีกมีอีกวอมดักยิงดักยิง
น็อกสอง
reload แล้วนึง
มันข้ามไปแล้วคนหนึ่งอยู่ในโกดังคนหนึ่ง มันข้ามไปแล้วคนหนึ่งนะ
เฮ้
โอ้ยอยู่บนเขาที่เรามา
ข้างบนเขาที่เรามาเลย
เฮ้ มันปาใส่มึงเหรอ
อืม
ยากว่ะที่เนี้ย
สองสามว่ะ
น็อกหนึ่งละ
ก็มีมันเหรอ
แม่งมุมดี มารอปิดเราละมันน็อกไปหนึ่ง โอ้ยี่สิบเก้าคิว มันชุบละ หนึ่งสาม โหตอนแรกแม่งเหลือสองไอ้เหี้ยเสียดายวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงรอดได้ไงวะ
มุมแม่งดีจัดโอ้โหกูได้อยู่ตรงนี้วะเหี้ย
มึงต้องไปอยู่ดีอ่ะ
แล้ววงแม่ง
โอ้
วงแม่งไซส์ด้วยนะ <laughs> เกือบสามสิบละ
จีจีมา
เช่
วงแม่งไซส์ด้วยโหยี่สิบเก้าอ่ะ
ไปละไปละเจอกัน
เจอกัน